การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 มีการนำระบบเทคโนโลยี เก็บรวบรวมข้อมูลของประชาชนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน และการตรวจ ATK ได้มีการนำระบบเทคโนโลยีให้ประชาชนมาลงทะเบียนเพื่อรับการตรวจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ Facebook YouTube ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการฉีดวัคซีนโควิด-19 และการตรวจ ATK ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากประชาชนทั่วไปจะได้รับด้านระบบดิจิทัลของท้องถิ่นแล้ว การบริหารด้านการศึกษามีการพัฒนาระบบช่วยเหลือนักเรียนให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับการพัฒนาอย่างครบถ้วนและเต็มรูปแบบ ปัจจุบัน รัฐบาลได้มีการดำเนินนโยบายภาครัฐสู่การเป็นรัฐดิจิทัลตามแผนพัฒนารัฐดิจิทัล และได้บูรณาการการทำงานร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนท้องถิ่น และในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยการนำของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้นำแนวทางการพัฒนาและนำระบบท้องถิ่นดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการประชาชน ยกตัวอย่างเช่น การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 การตรวจ ATK การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ โรงเรียนสามโคก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้นำเอาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบริหารจัดการศึกษา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.ชูชาติ เที่ยงธรรม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำเอาเทคโนโลยี จึงได้นำเอาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Student Care เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ให้ตอบรับกับการเรียนการสอนทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ อาทิเช่น ระบบเช็คการเข้าเรียนออนไลน์ ครูสามารถเช็คการเข้าเรียน การลา การโดด ผ่านระบบออนไลน์ ระบบจะแจ้งเตือนผู้ปกครองอัตโนมัติ ให้รับทราบการเข้าเรียนของนักเรียนแบบเรียลไทม์ ระบบแจ้งข่าวสาร โรงเรียนสามารถแจ้งข่าวสารที่สำคัญไปยังผู้ปกครองให้รับทราบ เช่น แจ้งการสอบ และกำหนดการต่างๆ ของโรงเรียน ระบบความประพฤติ ครูสามารถเพิ่มและตัดคะแนนความประพฤติผ่านระบบให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบ ระบบสมัครเรียนออนไลน์ นักเรียนสามารถกรอกข้อมูลและแนบเอกสารต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ได้ ระบบแจ้งผลการเรียน มีการนำเข้าผลการเรียนของนักเรียน เพื่อแจ้งไปยังนักเรียนผู้ปกครองเป็นรายเทอม นักเรียนและผู้ปกครองสามารถดูผ่านช่องทางของ Student Care ได้ ทั้งหมดนี้เป็นความมุ่งมั่นในการดูแลนักเรียนให้ปลอดภัย โดยมีช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครอง ครู นักเรียน อย่างรวดเร็ว อำนวยความสะดวกในการติดตามข้อมูลด้านการศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค